พลังงานความรักของคุณตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะเคยผ่านสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจมาก่อน คุณจึงรู้สึกว่าตัวคุณนะคะยังสงสัยยังหวาดระแวงกับความสัมพันธ์ คุณยังไม่มีความเชื่อมั่น เพราะคุณรู้สึกว่าความรักที่มันเกิดขึ้น มันยังไม่มีความชัดเจน แต่ตัวคุณจะไม่นำเอาความผิดหวังเสียใจที่เคยเกิดขึ้นในอดีต กลับมากังวลใจอีกต่อไป คุณจะพยายามปรับ mindset ของตัวเองนะคะ พยายามทำทุกวันในปัจจุบันนี้ให้มีความสุขให้ได้มากที่สุด มันทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าณตอนนี้คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม หรือตัวคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งใหม่นะคะ แต่ความรักในครั้งนี้จะเป็นความรักที่สดใสสวยงาม เป็นความรักที่มีแต่ความมั่นคงและสมหวังร่วมกันได้อย่างแน่นอนนะคะ แม่หมอขอเปิดไพ่เพื่อยืนยันความรักที่สมหวังในครั้งนี้อีกหนึ่งใบค่ะ Make the effort. This love is worth taking risk. You are called to move forward. คุณกำลังถูกเรียกให้เดินหน้าต่อกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วค่ะ เพราะความรักที่เกิดขึ้นกับคุณในครั้งนี้ เป็นความรักที่คุ้มค่าที่คุณจะเสี่ยงมากๆเลยค่ะ เพราะมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในอนาคต เป็นความรักที่มีความสุข เป็นความรักที่สมหวังร่วมกันได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักดีๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ